มาแล้วครับรถเร็วที่112จากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับระวังรถหน่อยนะ <coughs> ทุกคนผมมีอะไรจะบอกว่าไอช่องรถไฟรับปีดนะมันหนีเที่ยวบ่อยขึ้นแต่ผมไม่เคยหนีเที่ยวบ่อยเลยถูกไหม ถามจริงว่า คือช่องเขาอ่ะถ่ายโรงเรียนทำไม ผมถามจริงฮะไม่มีเวลาไปถ่ายรถมันเนี่ยรถไฟก็ได้ ถามจริงถ่ายโรงเรียนทำไมฮะกูถามจริง ฮะ มีเวลาไปถ่าย รถไฟมั่งดิ เนี่ยไปถ่ายทำไมโรงเรียนนะถ่ายคอนซ้อมทำไมฮะ ฮะ ถ่ายรถไฟมั่งดิ มีเวลาผมมานะ ผมมาสังเกตผมนะสังเกตว่า ผมมาไปถ่ายรถถูกไหมเนี่ยสังเกต คุณนะคุณคิดหัวสมองดีๆนะ มีเวลาไปถ่ายรถมั่งไม่ใช่ว่าจะไปถ่ายโรงเรียนนี่ไม่ได้ ผมยิ่งสังเกตอยู่ มาแล้วครับมาเลยที่112โอ้ยระวังรถมั่งดิโอ้โห อ้าวC132หรือว่าC152ซะแล้ว สลับหัวไปมา <laughs> C132
โปรดทราบที่นี่สถานี บางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Bang Moon Nak Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing our service and look forward to serving you again. Thank you.
มีเวลาไปถ่ายรถมั่งดิไม่ใช่ว่าจะถ่ายโรงเรียนนี้ไม่ได้ ช่องรถไฟทับปีดที่อยู่ชุมแสงอะ มีเวลาก็ไปถ่ายดิ ยิ่งผมสังเกตอยู่ ถ้าเกิดเป็นแม่ผมนะแม่ผมอาจจะว่าช่องเธอด้วย ทำไมใช้ผมถ่ายทุกวัน เนี่ยดูแบบ ไอ้วุฒิดิวุฒิตายังถ่ายรถได้เลยทำไมมึงชอบถ่ายโรงเรียนนะนะถามจริง เครอครับรถเลยที่12สำหรับเรื่องนี้ออกบางหน้าไปแล้วสถิตต่อไปชุมแสงทับกิจฝั่งน้ำพ่อนครสวรรค์หนองพ่อมาตาคี ช่องเคตาเสไม่มีทันทีต่อไป เคไปครับนั่นเลยที่112ครับ ถ้าคราวหน้า เธออ่ะจะไปถ่ายเวอีกเปลี่ยนเวลาไปถ่ายรถไฟมั่ง ผมพูดแค่นี้นะ